คือโลกแตกบางคนอาจจะคิดว่าแบบมันถึงเวลาแล้วมันระเบิดบูมมันจริงๆมันมันไม่ใช่การระเบิดบูมแบบนั้นมันคือโลกเสื่อมสภาพ มันก็เหมือนบ้านเราโครงสร้างมันทรุดมันอยู่มานานปูนมันหมดสภาพเหล็กมันหมดสภาพมันก็ทรุดลงโลกมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันซึ่งตอนนี้ไปมองว่ามันคือสัญญาณและถ้าเราอิงของศาสนาใดศาสนาหนึ่งเนาะที่เขาพูดว่ามันอยู่ในช่วงกาลียุค กาลียุคเนี่ยมันคือช่วงรอยต่อที่จะทำให้ว่า มนุษย์มันจะหมดมันจะสูญพันธุ์เหมือนกับพวกไดโนเสาร์เหมือนกับอะไรต่ออะไรที่มันผ่านๆมาแต่หลายๆคัมภีร์หลายๆศาสนามันก็จะมีเรื่องของการที่เอาน้ำล้างโลกเคยได้ยินใช่ปะน้ำล้างโลกมีเรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ มันก็มีแหละแต่ถามว่ามันเป็นยุคเราไหมมันไม่ใช่ แต่เราอะใช้ชีวิตกันเกินความเป็นมนุษย์มันก็เลยทำให้ธรรมชาติเขารับสภาพที่ถูกบีบคั้นไม่ได้เขาก็เลยต้องระเบิดต้องปะทุออกมาแบบนี้ค่ะในเดือนพฤษภาที่แรงใช่ไหมคะ
เดียวหรือ
น้ำท่วมช่วงพฤษภาเนี่ยมันจะมาจากพายุ แล้วก็น้ำซัด โครมเข้ามามันไม่พูดคำนั้นคืออะไรแต่ว่าน้ำซัดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้มาจาก ทะเลทางใต้สมมุตินะมันอาจจะมาจากอ่าว มันอาจจะมาจากที่ที่เราคิดว่าเฮ้ย เราอยู่ปลอดภัยแล้วตรงนี้มันก็แค่น้ำหนุนขึ้นหนุนลงแค่นั้นเองแต่ว่าแต่ว่าทำไมมันมาแรงมาเยอะอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือเรื่องของ น้ำที่ซัดแบบรุนแรงมาจากเอฟเฟกต์ของประเทศ ที่เป็นเกาะข้างๆตรงนี้ เอ่อขอให้ไม่เกิดคำนั้นเกิดขึ้นจ้ะ
ที่ว่าแผ่นดินไหวอะ aftershock หรืออะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เขื่อนบางเขื่อนอะ
อืม
มันทรุดแต่ไม่มีใครออกมาบอกว่าว่ามันว่ามันทรุด มันจะใช่น้ำจากพวกนี้ไหม
ปายเคยพูดมาพักใหญ่แหละ
ใช่เออ
ตอนนี้ขอไม่พูดป้องกันการตื่นตระหนกแล้วก็ ก็พูดซ้ำๆผู้ใหญ่ผู้ที่มีหน้าที่ดูแล รบกวนช่วยเหลือประชาชน ทำหน้าที่ของท่านเราก็ทำหน้าที่ของเราช่วยเหลือกัน แล้วเรื่องที่เราฟังข่าวลือมามันจะได้ไม่เกิดดีกว่า
โอเคค่ะ